พลัง สุดยอด จะทอดไข่ครับท่านผู้ชม ทอดไข่ด้วยกระทะทองเหลือง มา ไข่ดาว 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 ไว้เจ้า ใส่น้ำมัน ทอดไข่ดาว โอ้โห สองลูกเลย สองฟองเลย โอ้ ร้อนจริงเลย เรื่องว่ายาวๆ ครับท่านผู้ชม นี่ มาทอดไข่นะครับท่านผู้ชม ทอดไข่ กินไหม เยอะใจไหม นี่ ทอดไข่ ทอดไข่ ทอดไข่กระทะทองเหลืองครับ FC นี่ ได้แล้วนะครับไข่ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ได้แล้ว เรียบร้อยแล้ว ไข่กินไหม เรียบร้อยไหม ทอดไปกาแฟ ไปแล้ว เดี๋ยวใส่น้ำไว้ก่อน น้ำ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม นี่เรียบร้อยแล้ว ทอดไข่ด้วยกระทะทองเหลืองครับท่านผู้ชม นี่ ครับ ตอนนี้ใส่ซอสนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาทานกาแฟเช้าๆ ครับท่านผู้ชม กาแฟเช้าๆ ครับ โอเค ใส่กาแฟเสร็จนี่แล้วก็ต้องตามด้วยกาแฟนี่นะครับ มันจะกินหรอย ถ้าเหมือนว่าเราใส่กาแฟนู่นเลยนะครับ มันจะหวานนะครับ เราใส่แบบขมๆ นะครับ ใส่อันนี้ช้อนหนึ่ง โอเค ครับ ก็มา เรามากินกาแฟหัวเช้ากันแล้วครับท่านผู้ชม นี่ได้แล้ว ก็เดี๋ยวเราทอดไข่ด้วยกระทะทองเหลือง กระทะทองเหลืองที่ได้มานะครับ ในรายการก็เรามากินกาแฟนะครับ กาแฟไข่ดาว ไข่ดาวหัวเช้า เราไม่ต้องออกไปซื้อหนม ออกซื้อหนม เพราะว่าหนมมันเดิมๆ เดิมๆ มันเราก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เหนียวแป้ง จากโก้ย แต่นี่เราเปลี่ยนรสชาตินะครับ เปลี่ยนรสชาติ สวัสดี นี่ครับ กาแฟไข่ สุดยอด หัวเช้า อะไรไม่รู้ นี่ไข่แบบแดงๆ สองลูกหัวเช้า บำรุงกัน ตั้งเอ็มกัน เบอร์ กาแฟนี่ โอ้โห ไข่แดงๆ เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ แดงๆ เนื้อแรง ตอนเช้าๆ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ไข่ดาว กระทะทองเหลือง ได้เลย ตามด้วยกาแฟ หรอย จะมีฮอทดอกมัน จะกิน หมด แววเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็น้ำร้อนแล้วครับท่านผู้ชม น้ำร้อนแล้ว หัวเช้าๆ ตื่นมาก็อาบน้ำหัวรุ่งครับท่านผู้ชม ก็มากินกาแฟ ก็ละคืนอยู่กระบี่ ก็หลบต่อเดียวก็เดินทางแล้วครับท่านผู้ชม นี่ โอเคนะครับ คลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ